สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการ English for ASEAN ผมทศทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์ครับ
และดิฉันพันชีพันชิตาเมฆทิพย์พาชัยค่ะ
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ได้ติดตามรายการเราเป็นประจำนะครับ ก็คงจะได้ความรู้เกี่ยวกับ ASEAN เยอะพอสมควรนะครับ และก็ได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งรายการ English for ASEAN นี้นะคะ เป็นรายการที่นำเสนอโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้มีความพร้อมทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมสำหรับการเปิดประเทศเข้าสู่ประชาคม ASEAN ค่ะ
นอกจากความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับ ASEAN ด้วยว่าประชาคม ASEAN คืออะไร ใครเป็นสมาชิกในประชาคมของเรา และผลดีนะครับที่ ASEAN จะมีต่อประเทศไทยมีอะไรบ้าง ซึ่งที่ผ่านมานะครับเราได้คุยกันเยอะจริงๆเลยนะครับคุณพันช์ครับว่าผลดีมีอะไรบ้าง และก็ข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับ รวมถึงภาษาเชื้อชาตินะครับของแต่ละประเทศในประชาคมของเรานะครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็ได้ พูดถึงนะครับสิ่งที่สำคัญมากเลยนั่นก็คืออาชีพสงวนในประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีทั้งหมด 39 อาชีพ คุณพันช์ครับเทปนี้ต่อจากเทปที่แล้วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับอาชีพเสรีนะคะ ซึ่งบุคคลที่ถือสัญชาติหรือว่ามีเชื้อชาติใน 10 ประเทศนะคะ ที่อยู่ในประชาคม ASEAN เนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปประกอบอาชีพเสรีดังกล่าวนี้ที่ประเทศใดก็ได้ภายใน 10 ประเทศนี้ค่ะ
ถูกต้องครับตอนนี้หลายๆคนก็คงตื่นเต้นแล้วนะว่าเขาทำอาชีพนี้หรือเปล่าถ้าทำอาชีพนี้ประกอบอาชีพนี้นะครับโอกาสของคุณก็จะมาถึงอีก2ปีแล้วครับ
ดิฉันกำลังตื่นเต้นและใจจดใจจ่ออยู่นะคุณทศ
ครับ
ว่าจะมีอาชีพพิธีกรหรือเปล่า
อาชีพพิธีกรใช่ไหมครับ
<laughs> นะคะดิฉันจะสามารถเดินทางได้ไหม
คุณพันช์จะหนีผมไปทำงานที่ไหนเนี่ยครับ
<laughs> ดิฉันนะคะส่วนตัวดิฉันอยากไปประเทศลาว
ประเทศลาวใช่ไหมครับ
เพราะว่าเป็นประเทศที่มีความเงียบสงบแต่ว่า ดิฉันก็พูดลาวไม่คล่องนะคะเดี๋ยวต้องพิจารณาประเทศที่พูดภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะคะ
แล้วครับ อย่าลืมนะครับถ้าคุณพันช์ไปประเทศลาวแล้วเนี่ยหาพิธีกรมาแทนที่ใจดีเหมือนคุณพันช์ด้วยนะครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาชีพแรกเลยนะคะสำหรับอาชีพเสรีประเทศอาชีพแรกค่ะ
ครับ อืม
นั่นคืออาชีพวิศวกรค่ะ
วิศวกรนะครับ หรือภาษาอังกฤษนะครับก็เรียกว่า engineering services ฟังให้ดีนะครับ engineering services engineering services นะครับ ซึ่ง engineering services คุณพันช์สามารถแปลได้ไหมครับ
ค่ะก็คือวิศวกรนะคะหรือผู้ที่ดูแลระบบนะคะในการบำรุงรักษาแก้ไขที่เป็นระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องกล
ครับ
ระบบเครื่องยนต์ ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่ง Engineering Services เนี่ยหมายความครอบคลุมถึงวิศวกรในทุกๆด้านค่ะ
ใช่ครับ รวมถึงการสร้างด้วยนะครับ ซึ่งคำว่า engineering เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมครับมาจากคำว่า engine engine นะครับที่สะกด E N G I N E ก็คือ engine ที่แปลว่าเครื่องยนต์กลไกนั่นเอง engineer นะครับก็คือคนที่ดูแลเรื่องเครื่องยนต์กลไกเป็นหลักนะครับ services ก็คือการบริการเหมือนที่คุณพันธ์ได้พูดนะ มีทั้งการซ่อม การบำรุง
อืม
การสร้าง
ค่ะ
การปรับปรุงด้วยครับคุณพันธ์ครับ
ค่ะซึ่งบุคคลที่สามารถจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศซึ่งอยู่ในประชาคม ASEAN ได้นะคะยกตัวอย่างค่ะอย่างเช่นอาชีพที่ออกแบบเครื่องกลนี่ว่าจะให้เครื่องจักรืกลนั้นมีการทำงานเป็นแบบใดนะคะหรือว่าดูแลเรื่องของการผลิตระบบกระแสไฟฟ้านี่นะคะการเดินระบบไฟภายในอาคารอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ ม ถูกต้องครับ ครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่อาชีพนี้จะเป็นอาชีพสำหรับผู้ชายนะครับ คือมีผู้หญิงด้วยนะต้องบอกเลย
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นอาชีพที่ผู้ชายนิยมมากกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนไทยของเรานะครับชายไทยก็สามารถเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็ประกอบอาชีพนี้ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงคนจากประเทศอื่นที่จะเข้ามาในประเทศไทยและประกอบอาชีพนี้เหมือนกันนะครับ อีกอาชีพหนึ่งนะฮะมาที่อาชีพที่2เลยนะครับคุณพันช์ในอาชีพเสรีของเราอาชีพที่2อาจจะเป็นอาชีพที่ผู้หญิงนิยมมากกว่าผู้ชายนิดหน่อย
ค่ะ
อาชีพนี้นะครับคืออาชีพพยาบาลครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งอาชีพพยาบาลนะครับภาษาอังกฤษก็คือ nursing services nursing services ซึ่งคำว่า nursing นะครับคุณผู้ชมครับมาจากคำว่า nurse ซึ่ง nurse ภาษาไทยแปลว่า
พยาบาลนั่นเองค่ะ แล้วก็เติม
ถูกต้อง
ing เข้าไปนะคะ จะแปลจากความหมายจากคำว่าพยาบาลเนี่ยแปลเป็นว่าการพยาบาลนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับคุณพันช์และ services ก็คือการบริการครับ ซึ่งอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพพยาบาลนะซึ่งจะดูแลผู้ป่วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นป่วยทางด้านไข้หวัดนะครับหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุนะที่จะต้องใช้ความดูแล
อืม ค่ะ
พยาบาลก็จะคอยช่วยดูแลผู้ป่วยคนไข้ทั้งหลายในโรงพยาบาลนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นผู้ช่วยสำหรับคุณหมอด้วยครับ
และมากไปกว่านั้นนะคะงานพยาบาลก็ยังครอบคลุมไปถึงงานอุบัติเหตุหรือว่างานฉุกเฉินด้วยค่ะสำหรับผู้ป่วยท่านใดที่ประสบอุบัติเหตุหรือ มีอาการป่วยฉุกเฉินมาแบบไม่คาดฝันนะคะ คนที่ดูแลทางด้านนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นงานพยาบาลที่สามารถเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้ด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีงานผู้ป่วยใน
อื
อย่างเช่นคุณทศแอดมิดนอนโรงพยาบาลอย่างนี้นะคะ
ม ครับ
จะมีพยาบาลน่ารักมาวัดความดันอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
<laughs> ใช่ครับแล้วคอย check up นะครับคอยตรวจว่าเราโอเคไหมเราขาดหมอนขาดอะไรไหมนะครับหรือขาดยาหรือเปล่านะนอกจากนี้นะครับถ้าเป็นงานที่เขาเรียกว่าต้องเป็นคนที่มีใจกล้ามากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่หวาดเสียวก็คือเป็นพยาบาลที่ช่วยคุณหมอในห้องผ่าตัดนะฮะ
ค่ะ
เราอาจจะเคยเห็นในสารคดีหรือในละครนะครับก็จะมีคุณหมออยู่ไม่กี่คนอาจจะแค่คนเดียวด้วยซ้ำไปนะพยาบาลก็จะเป็นผู้ช่วยคุณหมอคอยหยิบ เครื่องมือกลไกให้คุณหมอนะครับ
เครื่องมือ ค่ะ
ทำแล้วก็เป็นคนที่ช่วยงานคุณหมอในทุกๆเรื่องเลยครับ
นอกจากนี้นะคะงานพยาบาลในห้องคลอดนะคะก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถเดินทางไปทำงานที่ประเทศใดก็ได้ค่ะ
ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับคุณพันช์ครับเรามาที่อาชีพที่3แล้วนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอาชีพที่3ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับคุณพันช์ครับ
อาชีพสถาปนิกนั่นเองค่ะ
หรือในภาษาอังกฤษนะครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่า architectural services ฟังให้ดีนะครับ architectural services โอ้โหขนาดผมยังต้องเหลือบมองเลยนะฮะว่าผมพูดถูกนะครับเป็นคำที่ยากจริงๆเลยแต่ถ้าฝึกฝนไปทุกวันก็สามารถพูดได้ architectural services ก็คืองานสถาปนิกนั่นเองครับ
ค่ะสำหรับวิชาชีพสถาปนิกนะคะก็จะครอบคลุมไปตั้งแต่การออกแบบผังเมืองนะคะการออกแบบสถาปัตยกรรมหรือว่าการตกแต่งภายในหรือเรามีชื่อเรียกภาษาไทยอีกคำหนึ่งนั่นก็คืองานมัณฑนศิลป์นั่นเองค่ะ
อื ม อืม ครับซึ่งอาชีพสถาปนิกนะครับก็เป็นอาชีพที่โอ้โฮใครได้คนเก่งในประเทศนั้นนะประเทศนั้นก็สบายไปเลยนะครับเรามาที่อาชีพเสรีที่4กันดีกว่าอาชีพเสรีที่4นี่คืออาชีพนะครับการสำรวจครับคุณพันช์
ค่ะ ค่ะสำหรับอาชีพการสำรวจนะคะหรือว่าอาชีพ surveying qualification surveying qualification คำว่า surveying นะคะหมายความว่าการสำรวจค่ะและ qualification หมายความว่าคุณภาพนะคะหรือว่าได้รับมาตรฐานนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับซึ่งคนเหล่านี้นะครับก็จะเป็นคนที่ไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ท่อน้ำนะครับแล้วก็เช็คว่าทุกอย่างถูกต้องไหมแล้วก็เป็นคนที่ช่วยวางผังเมืองด้วยนะครับคุณพันช์ครับ
ค่ะเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานทั้งหมดทั้งมวลของการก่อสร้างสิ่งต่างๆเลยนะคะเพราะว่าเราสำรวจกันตั้งแต่พื้นดินขึ้นมาจนถึงภูมิเขาเรียกว่าดินแดนบริเวณรอบๆนะคะ
ครับ อืม ถูกต้อง ใช่ถูกต้องครับคุณพันช์ซึ่งต้องเป็นอาชีพที่ต้องใช้สมาธินะฮะแล้วก็ต้องมี ความพยายามด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องสำรวจถ้ามีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยก็อาจจะเสียได้เลยนะครับ ซึ่งอาชีพนี้นะครับคุณพันช์ต้องบอกเลยว่าคนที่เข้ามาในประเทศเรา หรือเข้าในประเทศไหนก็ตามนะครับ ต้องปฏิบัติอาชีพอย่างซื่อสัตย์นะฮะไม่ใช่ว่าเอ้ยมันเป็นแค่งานของเรา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ประเทศของเรา เราจะสำรวจยังไงก็ได้ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่ง surveying qualifications ครับที่คุณพันช์พูดถึงเป็นอาชีพที่สำคัญ ต้องเลือกคนที่ไว้ใจได้ และเป็นคนที่ซื่อสัตย์และก็รักอาชีพตัวเองด้วยครับ
ค่ะสำหรับอาชีพต่อไปนะคะเป็นอาชีพที่สาวๆนิยมเรียนนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างใช้ความละเอียดสูงนั่นคืออาชีพนักบัญชีนั่นเองค่ะ
อืม คล้ายๆกับ surveying qualifications เลยนะครับ แต่อันนี้อาชีพนักบัญชีซึ่งภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่า accountancy services accountancy services นั่นเองครับ
ค่ะเป็นอาชีพสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานทางด้านบัญชีนะคะไม่ว่าจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลบัญชีนะคะรายรับรายจ่ายขององค์กรของงานภาครัฐแล้วก็งานภาคเอกชนรวมไปถึงการทำระบบจ่ายเงินออกไปด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นงานที่เหมือนที่คุณพันช์พูดนะครับ ต้องละเอียดจริงๆเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งคนที่ประกอบอาชีพนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า accountant accountant นะครับ นั่นก็คือนักบัญชี หรือถ้ามีนักบัญชีหลายๆ คนก็ต้องเติมตัว s นะครับ นั่นก็คือ accountants accountants ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับอาชีพที่เกี่ยวกับด้านบัญชีนะคะคราวที่แล้วจำได้ไหมคะว่าเราเคยได้พูดเกี่ยวกับอาชีพสงวนสำหรับคนไทยทั้ง39อาชีพและในนั้นนะคะจะมีอาชีพที่เกี่ยวกับบัญชีอยู่ด้วยซึ่งแตกต่างจากอาชีพบัญชีที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะคะอาชีพสงวนสำหรับคนไทยนั้นจะเป็นอาชีพที่เป็นนักตรวจสอบบัญชีเท่านั้นค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าผู้ที่จะตรวจสอบบัญชีได้นั้นต้องทำการสอบก่อนนะคะและในแต่ละประเทศนั้นก็ไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาตรวจสอบบัญชีในของประเทศตัวเองค่ะฉะนั้นนะคะอาชีพสงวนที่คนไทยสามารถทำได้เท่านั้นก็คืออาชีพนักตรวจสอบบัญชีค่ะส่วนอาชีพที่เกี่ยวกับบัญชีที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นะคะคุณทศ
อืม ครับ
นั่นคืออาชีพฝ่ายปฏิบัติงานบัญชีนั่นคืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานบัญชีไม่ว่าจะเป็นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นการ ทำงบดุลต่างๆนะคะคนที่ปฏิบัติงานด้านบัญชีอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบนั่นคืออาชีพเสรีที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ค่ะ
อืม นี่ก็คือความแตกต่างของ accountancy auditing กับ accountancy services นะครับผม
ใช่ค่ะ
ดีมากที่คุณพันช์อธิบายเพราะว่ามันฟังดูใกล้เคียงกันมากเลยนะทั้งชื่อของอาชีพแล้วก็การปฏิบัติงานแต่เท่าที่คุณพันช์ได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับมันก็มีความแตกต่างอาชีพหนึ่งถึงเป็นอาชีพสงวนส่วนอีกอาชีพหนึ่งถึงเป็นอาชีพเสรีนะครับต้องเลือกให้ถูกด้วยนะสำหรับคนที่อยากเดินทางไปต่างประเทศและก็ปฏิบัติหน้าที่นี้นะครับหรือประกอบอาชีพนี้ เอาละครับคุณพันช์มาที่อาชีพเสรีที่6แล้วนะครับแนะนำเลยครับคือชื่ออาชีพอะไรครับคุณพันช์
ค่ะสำหรับอาชีพเสรีอาชีพที่6นะคะนั่นคืออาชีพทันตแพทย์ค่ะซึ่งอาชีพทันตแพทย์นั้นเราก็สามารถเรียกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
ครับ Dental practitioners dental practitioners ซึ่งคำว่า dental นะครับคุณผู้ชมครับก็คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับช่องปากนะครับ อย่างเช่นฟันเหงือกหรืออะไรที่อยู่ในปากของเรานะครับผม แต่ถ้าเป็น practitioners นะครับ practitioners ก็คือคนที่ปฏิบัตินะ พอเอามารวมกันแล้วก็คือคนที่ปฏิบัติอะไรก็ตามเกี่ยวกับช่องปากของเรา คนที่ดูแลฟันนะครับ ดูแลเหงือก ซึ่งคนที่ดูแลฟันดูแลเหงือกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าหมอฟันนะฮะ หมอฟันภาษาอังกฤษก็คือ dentist dentist สะกด D E N T I S T dentist
ค่ะสำหรับสายงานทางด้านทันตแพทย์นี้นะคะก็จะครอบคลุมมาตั้งแต่การเอ็กซเรย์ฟันนะคะ
อืม
ว่าดูรูปร่างของฟันว่าเรียงอยู่ในระเบียบสวยงามหรือเปล่านะคะหรือว่าดูแลเรื่องโรคในช่องปาก
ครับ ใช่ครับ
นะคะการทำการอุดฟันถอนฟันนะคะหรือว่าแม้กระทั่งการจัดฟันเองก็ดีค่ะ
อืม ครับอาชีพหมอฟันนี่ก็เป็นอาชีพที่สำคัญ ซึ่งก็เลยเป็นอาชีพที่เสรีนะฮะหมอฟันที่เก่งๆก็สามารถเดินทางไปทุกประเทศในประชาคม ASEAN แล้วก็ดูแลผู้ป่วยได้ครับคุณพันช์ครับ
ค่ะต่อไปค่ะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับอาชีพเสรีที่คุณสามารถที่จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศใดก็ได้ภายใน
ครับ
ASEAN นั่นคืออาชีพแพทย์ค่ะ
ถูกต้องนะครับ หรือภาษาอังกฤษนะครับก็คือ medical practitioners medical practitioners ซึ่งอาชีพแพทย์และ medical practitioners นะครับคุณพันช์ครอบคลุมถึงใครบ้างครับที่ประกอบอาชีพนี้ฮะ
ค่ะสำหรับอาชีพนี้นะคะก็จะครอบคลุมตั้งแต่การวินิจฉัยโรคนะคะอย่างเช่นคุณทศ
ครับ
วันนี้เป็นอะไรมาคะนี่นะคะขออนุญาตตรวจความดันนิดนึงก็จะเป็นการวินิจฉัยหาอาการป่วยนะคะ
อืม อื
หรือ
ม
ไปถึงการจ่ายยานะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการรักษาโรคการผ่าตัดทางด้านอายุรกรรมด้วยแล้วก็ศัลยกรรมด้วยค่ะ
ครับซึ่งอาชีพแพทย์นี้ก็มีทั้งคุณหมอนะเป็นคุณหมอผ่าตัดคุณหมอดูแลคนไข้ผู้ป่วยคุณหมอศัลยกรรมหรือว่าจะเป็นเภสัชกรก็ได้เหมือนกันนะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะนั่นก็คือ medical practitioners เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนี่ก็คือ7อาชีพเสรีของเราที่เราได้ครอบคลุมในวันนี้นะฮะใครก็ตามที่ประกอบอาชีพนี้หรือกำลังดำรงอาชีพนี้อยู่นะครับคุณก็สามารถย้ายไปประเทศไหนก็ได้ในประชาคม ASEAN แล้วก็ประกอบอาชีพนี้ต่อไปนะครับ
แล้วก็เนื่องจากอาชีพทั้ง7อาชีพนี้นะคะเป็นอาชีพที่มีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เนี่ยอยู่น้อยนะคะแน่นอนค่ะว่า
อื ม
อาชีพใดที่มีคนทำน้อยความต้องการก็ย่อมสูงเป็นธรรมดาก็เลยเป็นเปิดให้เป็นอาชีพ7อาชีพที่มีความต้องการสูงในแต่ละประเทศเพื่อที่ว่าประเทศนี้ขาดทันตแพทย์เราจะได้เดินทางไปทำงานประเทศนี้นะคะหรือประเทศนี้
ถูกต้องฮะ ใช่ครับ
บุคลากรแพทย์มีรายได้ดีเพราะว่าขาดแคลนเราก็สามารถที่จะไปทำงานประเทศนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ถูกต้องนะครับ ซึ่ง 7 อาชีพที่เสรีนี้ที่คุณพันช์พูดถึงนะครับ มีอะไรที่เขาเรียกว่า scarcity Scarcity นะครับที่สะกด S C A R C I T Y scarcity ก็แปลว่าขาดแคลนครับคุณพันช์ครับ แล้วก็เป็น 7 อาชีพที่บอกเลยได้เลยนะว่า ร่ำรวยแน่นอนนะ เป็น 7 อาชีพที่ต้องเก่งนะ ต้องสอบให้ได้
ค่ะ
ต้องปฏิบัติให้ได้ แล้วก็มีเหมือนไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะเป็นได้ ต้องเป็นคนที่เรียนเก่งสอบผ่านนะครับ
ค่ะ
และเป็นที่ยอมรับของหลาย
ค่ะ
ๆ คนด้วย นี่ก็คือ 7 อาชีพเสรีนะครับ เหมือนที่บอกนะ ยิ่งคุณขยันเท่าไหร่ในช่วงเวลาเรียนนะครับ ผลตอบแทนก็จะดี คุณก็สามารถบินไปที่ไหนในประชาคม ASEAN ได้นะครับ แล้วก็ประกอบอาชีพเหล่านี้ได้ครับคุณผู้ชมครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ จะขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเรานั้นไม่ได้ทำงานอยู่ในบ้านเราเมืองเรานะคะ ภาษาอังกฤษค่ะสำคัญมากๆในการที่คุณนั้นจะสามารถเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้ค่ะ
อื ม ใช่ครับ ซึ่งภาษากลางที่ ASEAN จะใช้กันนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษ พูดถึงภาษาอังกฤษครับ คุณพันช์วันนี้น้องออยมีอะไรมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันบ้างครับ
นั่นสิคะคุณทศ ถ้าอยากจะทราบนะคะวันนี้น้องออยมีอะไรมาฝากเรา ไปพบกับน้องออยได้เลยนะคะในช่วง Zoom English ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับออยและ Zoom English นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ ในการก้าวหน้าทางอาชีพการงานนั่นเองค่ะ เมื่อประชาคม ASEAN เนี่ยนะคะเปิดโอกาสให้เราสามารถเดินทาง และประกอบอาชีพกันอย่างเสรีภายในประเทศสมาชิก คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมีความต้องการหรือว่ามีความสามารถมากพอนะคะ ที่จะสมัครงานกับบริษัทต่างชาติ แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเลยก็ได้ โดยการที่เราจะพูดว่าเราต้องการจะสมัครงานเนี่ยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า I would like to apply for a job. I would like to apply for a job ซึ่งหมายถึง ดิฉันหรือกระผมต้องการที่จะสมัครงานสำหรับตำแหน่งงานนี้ครับนะคะ ทีละคำนะคะ would like would like แปลว่ามีความประสงค์ apply apply แปลว่าสมัครนะคะ และ job job แปลว่างานค่ะ เพราะฉะนั้น I would like to apply for a job แปลว่าผมต้องการสมัครงานครับนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราพูดแบบนี้ไปแล้วเนี่ย เราอาจจะอยากลงรายละเอียดมากกว่านั้นอีก โดยการบอกตำแหน่งไปเลยค่ะ ว่าตำแหน่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น I would like to work as an engineer. I would like to work as an engineer หมายถึง ผมต้องการทำงานเป็นวิศวกร ผมต้องการทำงานนะคะในตำแหน่งวิศวกร เพราะฉะนั้นคำว่า engineer engineer หมายถึงวิศวกรค่ะ นอกจากเราจะทราบอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราควรจะรู้ต่อไปนะคะในการสมัครงานเพื่อให้เราเนี่ยไม่โดนเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าให้เราเนี่ยใช้เป็นปัจจัยในการตัดสินใจนะคะว่าเราจะรับทำงานกับเขาหรือเปล่าเนี่ยก็ควรจะรู้เรื่องอะไรเอ่ยถูกต้องค่ะเงินเดือนถูกไหมคะ <laughs> เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยคำว่าเราจะสอบถามว่าเงินเดือนที่ได้เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ภาษาอังกฤษพูดแบบนี้นะคะ What will my salary be? What will my salary be? โดยคำว่า what ก็คืออะไรนะคะ will will หมายถึงจะ my salary my salary หมายถึงเงินเดือนของฉันนะคะ เงินเดือนของฉัน be be แปลว่าเป็น เพราะฉะนั้น what will be my salary or what my salary will be หมายถึงเงินเดือนของฉันเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่กันนะคะ แล้วบริษัทนะคะหรือคนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยเขาก็จะตอบกลับมานะคะถ้าเกิดเขาจะบอกว่าได้เงินเดือน 20,000 บาทต่อเดือน ภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้นะคะ It will be 20,000 baht per month. It will be 20,000 baht per month นะคะคำว่า it ก็แทนคำว่า salary it หมายถึง salary นะคะ แล้วก็ 20,000 20,000 หมายถึง 20,000 นะคะ per month per month ก็แปลว่าต่อเดือน เพราะฉะนั้น it will be 20,000 baht per month คือเงินเดือนของคุณเนี่ยก็จะเป็น 20,000 บาทต่อเดือนนะ คิดว่าพอไหมคะคุณผู้ชม ต่อไปนะคะ เราสามารถถามต่อได้อีกค่ะ นอกจากเงินเดือนมีอะไรคะ สวัสดิการถูกไหมคะ เราอาจจะอยากรู้ว่านอกจากเงินเดือนแล้วเนี่ยเราจะได้ที่พักและอาหารด้วยหรือเปล่าคำว่าที่พักและอาหารเนี่ยนะคะ เราสอบถามเขาไปเลยค่ะว่า Is the lodging and food included? Is the lodging and food included? ทีละคำนะคะ lodging lodging ก็หมายถึงที่พักอาศัย หรือว่าบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า accommodation accommodation ทั้งสองคำนี้นะคะ แปลเหมือนกันค่ะ คือคำว่าที่พักอาศัยนะคะ และคำว่า food included food included หมายถึงอาหาร รวมด้วยหรือไม่คำว่า food food หมายถึงอาหารนะคะ และ included included หมายถึงรวมอยู่ด้วยหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบริษัทที่เราไปสมัครเนี่ยเขามีสวัสดิการเรื่องที่พักและอาหารให้เรา เขาก็จะตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. หรือถ้าไม่มีนะคะคำตอบก็จะเป็น No, it isn't. No, it isn't. ใช่ไหมคะ แล้วก็จะใช้มาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจของเรา นอกจากนี้ถ้าบางบริษัทเนี่ยอยู่ต่างประเทศ เราต้องการจะทราบอะไรอีก เพราะว่าเราต้องการจะต้องกลับมาเยี่ยมบ้านเราที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ อาจจะถามเข้าไปค่ะว่า How many holidays do you give? How many holidays do you give? ประโยคนี้นะคะหมายถึงคุณมีบริษัทคุณเนี่ยมีวันลาพักร้อนเนี่ยทั้งหมดกี่วัน โดยเฉลี่ยแล้วโดยปกติมันจะหมายถึงกี่วันต่อปีนะคะ How many How many หมายถึงเท่าไหร่ คือจำนวนเท่าไหร่นะคะ Holidays holidays คือวันลาพักร้อนนะคะ Give give หมายถึงให้ เพราะฉะนั้น how many holidays do you give หมายถึงบริษัทคุณเนี่ยมีวันลาพักร้อนให้ปีละเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราโชคดีนะคะ บริษัทนี้อาจจะเป็นมีลาพักร้อนด้วย แล้วก็แถมยังจะมีสวัสดิการนะคะ ให้ทริปการเดินทางกลับบ้านกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเขาบอกว่ามีวันลาพักร้อน10 วัน บวกกับทริปการเดินทางกลับบ้านก็จะเป็น 10 days plus a home visit trip 10 days plus a home visit trip เป็นบริษัทที่ดีจริง ๆ นะคะอย่างนี้ควรจะทำเลยนะคะ เอาละค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจจะไปทำงานที่ต่างประเทศจริง ๆ เนี่ยคำศัพท์ที่ออยนำมาในวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ แต่ว่าก็เป็นพื้นฐานที่จำเป็นแล้วก็ควรจะรู้เอาไว้นะคะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าเราไม่ฝึกฝนและสนใจมันอย่างจริงจังนะคะ เรียนให้สนุกนะคะ แล้วก็ทบทวนกับเพื่อนๆค่ะ เขียนเข้ามาหาออยก็ได้นะคะ ติชมและให้กำลังใจนะคะ โอเคค่ะ ออยขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้กับ Zoom English สวัสดีค่ะ บาย
ครับขอบคุณน้องออยมากๆเลยนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ในเรื่องราวของภาษาอังกฤษนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่มีคำถามก็สามารถส่งจดหมายมาที่นี่ได้เลยนะครับเรายินดีตอบทุกคำถามใครก็ตามที่มีข้อเสนอนะครับเราก็อยากรับฟัง feedback ดีๆจากคุณผู้ชมด้วยและใครก็ตามที่จดไม่ทันนะเพราะว่าผมกับคุณพันช์เนี่ยอาจจะพูดเร็วเพราะว่าเวลาของรายการเราก็มีจำกัดนะครับก็สามารถเขียนจดหมายหรือส่งอีเมลมาที่นี่ได้เหมือนกันครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของพันและคุณทศนะคะก็หมดลงแล้ว อย่าลืมกลับมาพบกับรายการ English for ASEAN นะคะในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ